สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานชุมนุมกาชาดครั้งที่ 10 นะคะ งานชุมนุมกาชาดครั้งที่ 10 นี้จัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชในวโรกาสที่ท่านเจริญพระชนมพรรษา 84 พรรษานะคะ และในโอกาสเดียวกันนี้ก็เป็นการเฉลิมการครบรอบ 50 ปีของเหล่ากาชาดจังหวัดเช่นเดียวกันนะคะ การจัดชุมนุมกาชาดครั้งนี้มีชื่องานว่าสภากาชาดไทยการพัฒนาอย่างเป็นพลวัตเพื่อความยั่งยืนในแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ การชุมนุมกาชาดครั้งนี้นอกจากจะมีกิจกรรมต่างๆตั้งแต่การแสดงนิทรรศการ การตรวจสุขภาพ เรายังมีการเสวนาและการบรรยายในเรื่องต่างๆที่จะเป็นประโยชน์แก่ท่านด้วยนะคะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าผู้เข้าชุมนุมทุกท่านคงจะได้รับประโยชน์จากการเสวนาและกิจกรรมต่างๆนะคะเพื่อจะนำไปพัฒนางานของท่านต่อไปค่ะก็ขอต้อนรับอีกครั้งหนึ่งและขอให้ท่านอยู่อย่างมีความสุขในช่วงระยะเวลา3วันนี้นะคะ